อากาศก็เหมือนกับเรื่องราวข่าววงการบันเทิงช่วงนี้นะฮะหลายคนก็แอมอยากให้มันมีแต่เรื่องดีๆเนาะ
ใช่
กำลังจะพูดถึงการจับตามองของคุณนายณภัทรนะฮะแล้วก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนี่แหละหลายคนก็โยงไปโยงมาคือเรายังไม่รู้ความจริงจากปากใครนะพี่เราเราแค่คิดจินตนาการกันไปเองชาวเน็ตบอกว่าเอ๊ะหรือเกี่ยวกับแม่หมูพิมพ์ผกาแม่ของนายหรือเปล่า
ซึ่งจะบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยถามว่าเกี่ยวกับแม่หมูเนี่ยจริงๆชาวเน็ตบางท่านก็ไม่ได้ get หรอก
อืม
ไม่ได้ get ว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวแต่มีเพจบางเพจที่ระบุเลยว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของแม่มาเกี่ยวข้องทำให้รักสะดุดถึงขั้นลือว่าเลิกกันงานนี้แม่ไม่ทนค่ะส่งเรื่องราวต่างๆไปให้ทนายเจมส์
อืม อืม
ทนายเจมส์ดูแลนะเพราะว่าแคปชั่นบางแคปชั่นโพสต์ตั้งนานแล้วเอามาเกี่ยวโยงเพื่อสร้างประเด็นขึ้นมาทำไมไปเจอทนายเจมส์เล่าเรื่องนี้ดีกว่าเชิญค่ะ
ถามครับ
เขาเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายจากการที่มีช่องข่าวเอาข้อความนะครับที่เขาโพสต์ไว้ในไบโอนะครับซึ่งเป็นการโพสต์ไว้นานแล้ว
ครับ
จับเอาประเด็นเนี้ยมาโยงกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้
อืม
ซึ่งมันคนละเวลากันมันช่วงระยะเวลาแต่จับมาโยงกันเฉยเลยนะครับชาวเน็ตก็ไปรุมด่าเขาทำให้เขาเกิดความเสียหายขึ้นเขาก็เลยแบบว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีที่จะให้คนเข้าใจว่าโพสต์โพสต์นั้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้น
อืม
นะครับผมก็เลยจำเป็นจะต้องไปคุยกับสำนักข่าวหลายๆสำนักข่าวที่มีการแชร์ข่าวในลักษณะแบบนี้หรือโพสต์ในลักษณะแบบนี้
ก็คือเบื้องต้นก็คือยังดำเนินการต่อไปถึงแม้ว่าจะมีเพจออกมาขอโทษบ้างแล้วใช่ไหมพี่
คือพอขอโทษปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ดีที่เขา แก้ไขสถานการณ์ว่าเขารู้ว่าเออเฮ้ยมันมันไม่โอเคนี่หว่ามันไม่ใช่
ครับ
อย่างที่เข้าใจเขาก็ประสานรีบประสานมาแล้วก็รีบลบแล้วก็รีบขอโทษนะครับตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ระหว่างสำนักข่าวกับพี่หมูและว่าจะตกลงกันแบบไหนยังไงนะครับตอนนี้ก็เลยผมก็เลยเดี๋ยวรอฟังคำสั่งจากพี่หมูก่อนว่าจะยังไงพี่หมูเขาบอกอย่างนี้ครับคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยมันเกิดจากการชี้นำของข่าวของการตีข่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่โทษคนที่เข้าเข้าไปคอมเมนต์เพราะถ้าเกิดเป็นเขาเขาคงจะเข้าใจแบบนั้นเหมือนกัน
อ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะไปเริ่มต้นจากต้นตอของข่าวดีกว่า
แสดงว่าตอนนี้สภาพจิตใจแม่หมูคือหนักอยู่พอสมควรใช่ไหมครับ
ดักอยู่แต่ผ่อนคลายขึ้นละเมื่อคืนหลังจากที่มีการลบแล้วก็มีการโพสต์กันทีนี้ก็เป็นเรื่องระหว่าง
ครับ
สำนักข่าวกับตัวเขาแล้วว่าจะจะเคลียร์กันได้ไหมยังไงนะครับถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็เป็นเรื่องของผมต่อไป
แต่ต้นตอทั้งหมดทั้งมวลเลยพี่มันก็มาจากคำว่าเหงาตอนนู้นที่แม่หมูโพสต์นั่นแหละถูกไหม มีไหม
ไม่ใช่ซะทีเดียว
อะไรอย่างที่ที่เราอันนี้เรื่องเหงาอะพี่ที่เขาบอกว่าเขาเขาเนี่ยเขาจับเพราะว่าแม่หมูเหงาเหงาเหงาตอนนู้นอะไรเงี้ย
คือเรื่องเหงาเลยต้องบอกก่อนว่าแกไปอยู่เขาใหญ่มาประมาณสักเจ็ดแปดเก้าเดือนแล้ว
อืม
แกไปทำแคนตัสอะไรแกอยู่ที่นู่นแล้วแกแกก็งงยังเหงาของแกแกก็โพสต์นะครับแบบนั้นโดยที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกหรือน้องแฟนของลูกนะครับไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย แล้วสำคัญตอนนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปใครแคปเพจไหนๆทันนะ
อืม
เริ่มลบกันแล้วนะพี่อาร์ม เพราะว่าทนายเจมส์เขาก็เอาจริงเพราะคุณแม่สั่งมา
เออจริงๆ ครับ
บางเรื่องบางราวโยงไปไม่เกี่ยวคือไม่เกี่ยว ซึ่งเลิกหรือไม่เลิกก็ไม่เกี่ยวเพราะล่าสุดนายณภัทรออกมาโพสต์แล้วค่ะ
เป็นการเคลื่อนไหวครับพี่ช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้ครับก็ออกมาชี้แจงใน Instagram ตัวเองเนี่ยแหละโพสต์เลยนะพี่นะอันนี้ไม่ใช่ไบโอไม่ใช่อะไรคือโพสต์เลย
อืม
บอกว่าขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ในการชี้แจงเบื้องต้นนะครับก่อนที่ทุกคนจะมีการคาดเดาหรือก่อนที่จะมีเรื่องราวลุกลามไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้มีการสื่อสารกันออกไปทำให้ใบเฟิร์นครอบครัวของใบเฟิร์นรวมถึงตัวผมและคุณแม่ได้รับผลกระทบอย่างมากขอเวลาให้ผมได้จัดการปัญหาอีกสักนิดนะครับและผมจะออกมาชี้แจงด้วยตัวผมเองอีกครั้งครับและขอขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกคนมีให้ผมกับใบเฟิร์นนะครับขอบคุณครับ
งานนี้สองสามบรรทัดสุดท้ายชี้ชัดว่ามีปัญหาแต่มันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆซึ่งขอเคลียร์ก่อนรวมถึงว่าอย่าเพิ่งตีโพยตีปลายแบบเยอะแยะมากมายว่าหนึ่งตอนนี้คือในส่วนที่เขาสรุปกันมานะ
อืม
ข่าวคือเลิกกันเพราะแม่มีเกี่ยวมีความเกี่ยวข้อง
ครับ อันนี้จินตนาการกันเองนะ
จินตนาการกันเองเลยแล้วสำคัญล่าสุดมีมาอีกว่าใบเฟิร์นมีแฟนใหม่
อืม อ้าว
กำลังคุยกับคนอีกคนนึง
เออเออใช่ใช่
ไปกันมั่วซั่วหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วรอทั้งคู่ดีที่สุดค่ะ
ใช่มีข่าวนี้ออกมาเหมือนกัน ฟังจากปากเจ้าตัวคุณผู้ชมตอนนี้ต้องตั้งมั่นกันก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งอยากรู้นะพี่นะ
ครับ ใจเย็นเนาะเพราะฉะนั้นเห็นใจกันและกันนะคะเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องราวภายในมันเซนซิทีฟจริงๆเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักค่ะ
จริงๆครับ
อืม